มาเลย3ชั้นก่อนเลยฮะ กินกับน้ำจิ้มสูตรไหหลำนะครับ
อืมชึบ
น่าจะเรียกว่าน้ำจิ้มโบราณ
อืม
หวานพอดีกลมกล่อมมากดีมากน้ำจิ้มนี้ก็จะเป็นน่าจะหมูหมักไข่
อันนี้ คือ โอเค ขออนุญาตนะฮะลงเลยนะฮะ
อันนี้น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งของเขา
อืม
อันนี้ก็จะมีความเข้มข้นนะฮะจะเค็มกว่าอันนี้
อืม
รสมันจะออกเค็มกว่า ไหนมาชิมซุปเปล่าๆนะฮะไม่มีความเป็นน้ำดำแล้วฮะตอนนี้
กลายเป็น
น้ำไขมัน
อืม
เฮ้ยยังหวานอยู่ กลมกล่อม กุ้ยช่ายฟราย นี่ฮะ
โอเค เอาหมู อันนี้หมูแน่ๆนะ เชือกคู่กับน้ำจิ้มไหหลำฮะ
อร่อยแน่นอนบอกเลย
ก็ถือว่าโอเคใช้ได้
ซุปขาวๆฮะ ซุปกระดูกหมูของเรา โอ้แล้วหอมด้วย
อืม
หอมมากสวยแล้วกัน เฮ้ยดีบะหมี่เขาคุณภาพฮะ
อืม บวกกับน้ำส้มที่โอ้
แบบเหมือนกินอยู่ภัตตาคารเลยฮะแต่ไปขอซดน้ำด้วย
อืม โอเค
ชอบซุปเขาหอมดิ
อืม
เติมได้มัน refill อยู่แล้วนี่ซุปเนาะ
ใช่
หวาน หอมมาก
อืม
เผื่อคุณผู้ชมบ้านไม่ได้อยู่ใกล้ลัคกี้สุกี้นะครับผมก็อาจจะซื้อซุปสำเร็จรูปมาทานก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้มันมีหมดเลยนะแบบว่าซุปดำดำใสต้มยำมาล่าหรือซุปอย่างเงี้ย
หมาล่าก็มี ซุปกระดูก
ซุปธง
ตรงก็จะก็มี
ซุปกระดูกหมูนะครับผมเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะฮะสำหรับคนที่จะซื้อพวกซุปสำเร็จรูปมาทานอะไรเงี้ยของไทยนี่ก็มีหลายยี่ห้อที่น่าสนใจนะก็สามารถดูที่ตะกร้าสั่งซื้อได้เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะอร่อยดีอร่อยดี
อืม อ่า อ่า อ่า